คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ คือคุณเนี่ยคุยกับใครสักคนอยู่ คือขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่กำลังจะจีบกันนะ หรือว่าเป็นคนคุยกันอยู่ แต่ประเด็นคือไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดี นอกจากแบบวันๆคุยแต่แบบอะไรที่มันตื้นๆ เช่น กินข้าวยัง ทำอะไรอยู่ ฝันดีนะ มันมีแต่บทสนทนาที่มันตื้นๆแบบนี้แล้วมันกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ และทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่พัฒนา ไหนใครบ้างครับที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่ ถ้าหากว่าใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ แนะนำว่าฟังคลิปนี้ให้จบครับ เพราะว่าวันนี้ผมเอาวิธีที่จะมาแก้ปัญหานี้ให้คุณโดยเฉพาะเลย ต้องบอกแบบนี้ครับว่าในความสัมพันธ์ช่วงจีบกันเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 ช่วงครับ 1 คือช่วงจีบกันใหม่ๆ ช่วงนี้คือช่วงที่ต้องใช้เสน่ห์เพื่อสร้างความหลงใหลให้กับเขา ต่อมาเป็นช่วงที่ 2 คือช่วงที่ต้องสร้างความผูกพันและช่วงนี้ต้องใช้เวลาร่วมกันใช้การพูดคุยกันเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความผูกพันแน่นแฟ้นกันมากขึ้น ส่วนช่วงที่ 3 คือเป็นช่วงที่ต้องมีการ commitment กันละคือการเป็นแฟนกันละซึ่งช่วงนี้ต้องใช้ความมั่นใจว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนที่ใช่หรือเปล่าถ้าหากว่าคุณไม่สามารถผ่านด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 ไปได้ ความสัมพันธ์ของคุณก็ไม่สามารถพัฒนาไปได้ แล้วคุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยคุยแต่อะไรที่มันผิวเผิน แล้วความสัมพันธ์มันไม่พัฒนา คุณจะสามารถสร้างความหลงใหล หรือว่าสร้างความผูกพันจนทำให้เขาเนี่ยอยากเป็นแฟนกับคุณได้ไหมแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นจังหวะที่ดีมากๆครับที่คุณได้มาฟังคลิปนี้เพราะว่าตอนนี้ผมมีคอร์สใหม่ล่าสุดเลยนะที่ชื่อว่า Addicted Addicted แปลว่าอะไร Addicted แปลว่าการเสพติดคอร์สนี้จะสอนเลยว่าวิธีการคุยยังไงให้เขาเสพติดเรา และหยุดคิดถึงเราไม่ได้เป็นไงเจ๋งไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้ไปหลังจากที่คุณเรียนคอร์สนี้จบก็คือ 1. วิธีการคุยยังไงให้เขาเนี่ยติดคุณอยากคุยกับคุณต่อหรืออยากเป็นฝ่ายที่จะนัดเจอคุณโดยที่ผมเนี่ยจะมีสคริปต์การคุยให้เลยว่าช่วงแรกๆต้องคุยแบบนี้เพื่อให้เขาหลงใหลช่วงต่อมาต้องคุยแบบนี้เพื่อให้เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากขึ้นและคุณจะรู้เลยว่าคุณควรจะทำอะไรตอนไหนในช่วงที่คุณกับเขาเนี่ยอยู่ในช่วงจีบกันอยู่และอะไรบ้างที่คุณห้ามทำเด็ดขาดในช่วงจีบกันเพราะมันจะทำให้เขาเนี่ยเสียความประทับใจและไปจากคุณได้เรื่องพวกนี้ครับผมจะบอกทั้งหมดและนอกเหนือจากการคุยตรงนี้ยังไม่พอนะครับผมยังจะสอนอีกว่าตอนที่คุณไปเดทกับเขาเนี่ยไปเจอหน้ากันเนี่ยคุณต้องชวนคุยยังไงเพื่อให้เขารู้สึกประทับใจเวลาที่อยู่กับคุณตรงหน้าและผมจะมีสคริปต์บอกหมดเลยว่าคุยแบบไหนที่จะละลายพฤติกรรมได้ดีคุยแบบไหนที่มันจะทำให้เราดูเป็นคนขี้เล่นคุยแบบไหนที่มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถคุยกับเขาแล้วสนิทกับเขามากขึ้นได้จากการเดทเพียงครั้งเดียวและแน่นอนครับว่าวิธีเหล่านี้ที่ผมเอามาให้คุณเนี่ยมันถูกพิสูจน์มามากมายแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ work จริงๆไม่ใช่แค่กับผมนะแต่กับหลายๆคนที่เอาวิธีนี้ไปใช้และแน่นอนครับว่าวิธีที่ผมให้ไปเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเสียตัวตนของคุณด้วยนะแต่มันจะเป็นตัวตนของคุณที่พัฒนามากขึ้นดีมากขึ้นและเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นในแบบที่คุณเป็นตัวของตัวเองและที่สำคัญนะครับคอร์สนี้ผมจะบอกด้วยว่าทำยังไงให้คุณไม่ถูกหลอกหรือต้องติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเอาง่ายๆว่าทุกเรื่องที่เจอในตอนที่จีบกันเนี่ยผมจะเอามาบอกในคอร์สนี้ทั้งหมดถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคอร์สนี้ราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาทครับแต่ถ้าหากว่าคุณสมัครมาตอนนี้นะครับ50 คนแรกเท่านั้นราคาคอร์สนี้จะเหลือเพียง 2,490 บาทเท่านั้นสำหรับ 50 คนแรกนะครับในช่วง Early Bird นี้ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดมาที่ LINE @chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับอ๋อลืมบอกไปครับว่าคอร์สนี้จะเริ่มในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2566 นี้ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับรีบสมัครกันเข้ามาเลยแล้วพบกันครับ ผม chong charis ครับ